สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันพุธ ในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดล ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูตัวยาที่มีชื่อว่าอะไรกันดีตามไปดู สำหรับวันพุธนี้นะครับตัวยาที่ลุงอ่ำจะพาไปดู นั่นก็คือตัวยาที่มีชื่อว่าหัวแห้วหมู เรามาดูลักษณะเด่นของหัวแห้วหมูกันนะครับ ลักษณะ ที่เห็นได้ชัดก็คือ ลักษณะคล้ายกับหัวเผือกนะครับมีส่วนของข้อให้เราเห็นชัดเลยบางทีอาจจะมีรากเล็กๆนะครับลุงเรียกว่ามีขนเป็นเล็กๆอยู่นะครับ สีก็ออกจะดำๆนะครับนี่คือลักษณะเด่นของหัวแห้วหมู เรามาดูสรรพคุณของแห้วหมูกันนะครับตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า หัวแห้วหมูนะครับมีสรรพคุณบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย นะครับเจริญอาหารได้นะครับหรือไม่เขาบอกว่าสามารถใช้บำรุงครรภ์รักษาสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์ก็ได้นะครับอันนี้คือสรรพคุณแบบตำราโบราณของแห้วหมู พุธนี้นะครับลุงอ่ำต้องลาไปก่อนพบกับลุงอ่ำได้ในวันพุธหน้า อยากรู้เรื่องดวงจันทร์ต้องไปถามนาซาอยากรู้เรื่องสมุนไพรต้องมาศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำสวัสดีครับ